สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดี FC เซนเด็ดกุขัน แล้วก็ FC ทีมงานสายสู้สารใต้ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาออกทัศนวิเคราะห์วิจารณ์มวยรักมวยชอบณเบื้องต้นของศึกมวยไทย7สีประจำอาทิตย์วันที่ 3 เมษายน 2565 นะครับ เรามาดูกันก่อนนะครับ เรามาดูกันก่อนว่าอาทิตย์นี้ใครจะพบกับใครมั่งนะครับ เราเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นที่คู่แรกคู่ที่ 1 เปิดหัวกันเลยนะครับ คู่ที่ 1 เปิดหัวนะครับ จะเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 21 รอบ 8 คนสุดท้าย จะเป็นการพบกันระหว่างเกาะเต่าเพชรสมนึกเจอกับทางด้านเพชรสังวานสกาแฟมวยไทย ซึ่งคู่นี้ก็ชกในเวทพิกัด 114 ปอนด์เท่ากัน คู่ที่2นะครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 21 รอบ 8 คนสุดท้าย จะเป็นการพบกันระหว่างเดชภาคินกำนันจิรวัฒน์เจอกับทางด้านวุฒิกรสวนน้ำทานคีรี ซึ่งคู่นี้ก็จะชกในเวทพิกัด 114 ปอนด์นะครับ คู่ที่3นะครับจะเป็นการพบกันระหว่างเจ้าเสือใหญ่สเตชพันธ์เจอกับทางด้านโฟกัสแอดสันปาตอง ซึ่งคู่นี้ก็ชกในเวทพิกัด 128 ปอนด์แล้วก็คู่สุดท้ายครับซึ่งเป็นคู่ที่ 4 ในรายการ แล้วก็เป็นคู่เอกประจำรายการในอาทิตย์นี้ด้วยนะครับจะเป็นการพบระหว่างรณชัยต่อรามอินทรา เจอกับทางด้านคมเพชรโชติบางแสน ซึ่งคู่นี้ก็จะชกในเวทพิกัด 127 ปอนด์เท่ากัน นะครับก่อนอื่นที่ผมจะเข้าทัศนวิเคราะห์วิจารณ์ผมก็ต้องขอฝากไว้ด้วยสำหรับมวยลายสายสู้อีสานใต้นะครับซึ่งเป็นมวยลายของผมเองครับซึ่งเป็นมวยลายของผมเองนะครับลายพิมพ์200 บาทใช้ได้5ทิศลายเสียง250 บาทใช้ได้5ทิศแล้วก็ลาย VP รับแค่ตัวเล่นอย่างเดียว200 บาทใช้ได้5ทิศนะครับราคาเร็วข้อมูลแน่นบรรยากาศแวดล้อมหน้าเสือตัวเงินเราบอกทุกอย่างเราบอกชัดเจนแล้วก็ที่สำคัญเรามีทีเด็ดให้ท่านได้เล่นด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับมวยลายสายสู้อีสานใต้นะครับถ้าสนใจสมัครสมาชิกนะครับสนใจสมัครสมาชิกก็สมัครเข้ามาเลยตามหน้าจอที่ผมได้ขึ้นไว้นะครับจะมีทั้ง ID Line นะครับ อาจจะมี ID Line ก็คลิกเข้ามาตาม ID Line นั้นเลยนะครับผมเซนเดชคู่ขันทีมงานสายสู้อีสานใต้ยินดีต้อนรับยินดีรับใช้แล้วก็ยินดีให้บริการพี่ๆอย่างเต็มใจและจริงใจทุกท่านเลยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับมวยลายสายสู้อีสานใต้นะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับผู้สนับสนุนหลักของผมนะครับสำหรับไทเกอร์789นะครับเว็บเดิมพันออนไลน์ที่ได้มาตรฐานสูงสุดในเวลานี้นะครับเว็บเราครบเครื่องทุกอย่างนะครับเว็บเราครบเครื่องทุกอย่างนะครับจ่ายหนักจ่ายเต็มจ่ายแพงกว่าใครนะครับเพราะเว็บเราเป็นเว็บสายตรงครับไม่ผ่านเอเย่นใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องทำเทิร์นให้เสียเวลาด้วยนะครับเรามีทั้งหวยไทยหวยลาวหุ้นไทยหุ้นนอกมวยไทยมวยโลกแล้วก็มวยกัมพูชาแล้วก็มีทั้งไก่ชนวัวชนและมีทั้งเกมต่างๆอีกมากมายนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับไทเกอร์789นะครับถ้าสนใจสมัครสมาชิกนะครับถ้าสนใจสมัครสมาชิกก็ add ไปตามนะครับ add ไปตามหน้าจอตามที่ผมได้ขึ้นไว้เลยนะครับ add ไปตามหน้าจอตามที่ผมได้ขึ้นไว้เลย @TIG 789 นะครับและอย่าลืมแจ้งแอดมินบอกว่าสายสู้อีสานใต้แนะนำมานะครับถ้าพี่ๆบอกว่าสายสู้อีสานใต้แนะนำมาและพี่ๆสมัครได้รบกวนพี่ๆส่ง user มาให้ผมทาง เพจ Facebook ผมหน่อยนะครับตามเพจ Facebook ผมหน่อยเดี๋ยวผมจะเช็คดูว่าใช่ user ที่ผมแนะนำจริงไหมถ้าว่าใช่ user ที่ผมแนะนำจริงๆเดี๋ยวผมจะดึงพี่ๆเข้ากลุ่มรับทีเด็ดสั่งวีรอฟรีๆเลยแล้วก็แค่นั้นยังไม่พอผมจะแจกเสื้อกีฬาฟรีๆผมจะแจกเสื้อกีฬาสวยๆให้พี่ๆคนละหนึ่งชุดด้วยฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับไทเกอร์789และอย่าลืมแจ้งแอดมินบอกว่าสายสู้อีสานใต้แนะนำมานะครับโอเคนะครับโอเคเนาะนะครับผมก็ฝากทั้งมวยไลน์ของผมแล้วก็ฝากทั้งเว็บผู้สนับสนุนหลักของผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเรามาวิเคราะห์วิจารณ์มวยรักมวยชอบกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันที่คู่ที่1เปิดหัวกันเลยนะครับคู่ที่1ในรายการนะครับคู่ที่1ในรายการเนี่ยนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างเกาะเต่ากับเพชรสังวานนะครับคู่นี้นะครับคู่นี้ก็จะชกในเวทพิกัด114 ปอนด์เท่ากันนะครับเกาะเต่าเนี่ยมวยตัวนี้เป็นมวยเข่านะ เป็นมวยเข่าเดินเข้าหานะครับเปิดเกมชนเลยนะครับวงนอกเดินเตะขาเจาะยางต่อยหน้าต่อยท้องแรงนะครับส่วนวงในมีจับบล็อกลัดมาตีคล้องคอเด้งตีแข็งแกร่งแข็งแรงมีศอกสวนระยะชิดนะเป็นมวยที่ว่าลูกบูลูกสู้ดุดันนะครับแล้วเรามาดูที่คู่ชกนะครับคู่ชกในวันนี้จะเป็นทางด้านเพชรสังวานนะครับเจ้าเพชรสังวานเนี่ยมวยตัวนี้เป็นมวยเข่าครับเป็นมวยเข่าแข็งแกร่งแข็งแรงเป็นมวยเข่าเปิดเกมชนเลยนะครับวงนอกเดินเข้าหานะครับเดินสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกหนักแรงนะครับส่วนในมีจับล็อกลัดมัดตีคล้องคอเด้งตีแข็งแกร่งแข็งแรงมีศอกสวนระยะประชิดนะเป็นมวยที่ว่าลูกบูลูกสู้ถือว่าดุดันเลยนะครับคู่นี้เป็นมวยเข่ากับมวยเข่าทั้งคู่ครับเกาะเต่าก็เข่าบูดุดันส่วนเพชรสังวานก็เข่าบูดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงถือว่าเข่าชนเข่าครับคู่นี้นะครับคู่นี้นะครับตามทัศนวิเคราะห์วิจารณ์ของผมนะครับคู่นี้ผมออกชอบไปที่มุมน้ำเงินนะครับชอบไปที่เพชรสังวานชอบไปที่เพชรสังวานนะผมมองว่าดูดีกว่าครับรูปร่างช่วงชกสูงลอยกว่า จังหวะการออกอาวุธรวดเร็วกว่าทรงมวยแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าอาวุธมวยหนักแรงกว่าหน้าเสือตัวเงินตัวเล่นดูดีกว่าดูได้เปรียบนะครับตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยนะครับแล้วเรามาต่อกันที่คู่ต่อไปครับซึ่งเป็นคู่ที่2ในรายการนะครับคู่ที่2ในรายการเนี่ยจะเป็นการพบกันระหว่างเดชภาคินกับวุฒิกรนะครับซึ่งคู่นี้ก็ชกในเวทพิกัด114 ปอนด์เท่ากันนะครับสำหรับเจ้าเดชภาคินเนี่ยมวยตัวนี้เป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับฝีมือครบเครื่องนะฝีมือครบเครื่องเลยนะครับวงนอกถอยดักสาดแข้งถอยดักต่อยหมัดดักเสียบดักเตะดักแทงดักฟันศอกดีนะครับส่วนวงในนะครับส่วนในมีตั้งแขนไล่แขนขวางหน้าค้ำเสียบค้ำแทงแรงมีศอกสวนในระยะประชิดแล้วก็มีหลักมีเหลี่ยมมาช่วยมาเสริมนะครับแล้วเรามาดูที่คู่ชกนะครับคู่ชกในวันนี้เนี่ยจะเป็นทางด้านวุฒิกรนะครับสำหรับเจ้าวุฒิกรเนี่ยมวยตัวนี้เป็นมวยเข่านะ เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นนะเป็นมวยเข่าในครบเครื่องเลยนะครับวงนอกเดินเข้าหานะครับเดินสัดแข้งต่อยหมัดฟันศอกแรงนะครับส่วนวงในนะครับส่วนในมีจับล็อกลัดมัดตีคล้องคอเด้งตีแข็งแกร่งแข็งแรงมีศอกสวนในระยะประชิดนะครับเป็นมวยที่ครบเครื่องอ่ะฝีมือก็ได้เข่าในก็ดีสำหรับเจ้าวุฒิกร นะครับคู่นี้นะครับตามทัศนวิเคราะห์วิจารณ์ของผมเนี่ยนะครับคู่นี้ผมออกชอบไปที่มุมแดงนะผมชอบไปที่เดชภาคินชอบไปที่เดชภาคิน นะครับผมมองว่าดูดีกว่าครับผมมองว่าดูดีกว่านะครับมองว่าเก๋าเกมกว่าฝีมือชั้นเชิงมวยดีกว่าจังหวะการออกอาวุธรวดเร็วกว่าทรงมวยแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าอาวุธมวยหนักแรงกว่าแล้วก็มาตรฐานการฟิตซ้อมดูดีกว่านะครับตามนี้เลยครับพี่ๆตามนี้เลยนะครับแล้วเรามาต่อกันที่คู่ต่อไปครับซึ่งเป็นคู่ที่3ในรายการนะครับคู่ที่3ในรายการเนี่ยจะเป็นการพบกันระหว่างเจ้าเสือใหญ่กับโฟกัสนะครับซึ่งคู่นี้ก็ชกในเวทพิกัด128ปอนด์เท่ากันนะครับเจ้าเสือใหญ่เนี่ยมวยตัวนี้เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องครับวงนอกเดินเข้าหานะครับเดินเตะขาสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกแรงนะครับส่วนวงในนะครับส่วนในมีจับล็อกลัดมัดตีคล้องคอเด้งตีแข็งแกร่งแข็งแรงมีศอกสวนระยะประชิดแล้วก็มีลูกกระโดดเข่าลอย2ชั้น มาช่วยมาเสริมด้วยนะครับแล้วเรามาดูที่คู่ชกนะครับคู่ชกในวันนี้เนี่ยจะเป็นทางด้านโฟกัสนะครับสำหรับเจ้าโฟกัสเนี่ยมวยตัวนี้เนี่ยเป็นมวยซ้ายนะเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเป็นมวยจังหวะฝีมือจัดจ้านเลยนะครับวงนอกถอยดักสาดแข้งถอยดักต่อยหมัดดักถีบดักเตะดักแทงฟันศอกดีนะครับส่วนวงในนะครับส่วนในมีตั้งแขนไล่แขนกดแขนขวางหน้าค้ำเสียบค้ำแทงมีศอกสวนในระยะประชิดแล้วก็มีหลักมีเหลี่ยมมาช่วยมาเสริมนะครับถือว่าเจ้าโฟกัสเนี่ยวงนอกถือว่าจัดจ้านเลยส่วนวงในก็มีลูกแก้มีลูกตั้งมีลูกขวางมีลูกขาไว้นะถือว่าครบเครื่องถือว่า IQ สมองมวยถือว่าดีเลยสำหรับเจ้าโฟกัสนะครับคู่นี้นะครับตามทัศนวิเคราะห์วิจารณ์ของผมนะครับคู่นี้ผมออกชอบไปที่มุมน้ำเงินนะครับคู่นี้ผมออกชอบไปที่โฟกัสชอบไปที่โฟกัสนะครับผมมองว่าดีกว่าครับมองว่าดีกว่านะครับมองว่าได้เปรียบเรื่องฝีมือชั้นเชิงมวยดีกว่าจังหวะการออกอาวุธรวดเร็วกว่าหลักเหลี่ยม IQ สมองมวยดีกว่าชกมวยช่อง7สม่ำเสมอกว่าแล้วก็คุ้นเคยเวทีคุ้นเคยสภาพแวดล้อมมากกว่านะครับชอบไปที่มุมน้ำเงินชอบไปที่โฟกัสนะครับตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยนะครับแล้วเรามาต่อกันที่คู่ต่อไปครับซึ่งเป็นคู่ที่4ในรายการแล้วก็เป็นคู่เอกประจำรายการในอาทิตย์นี้ด้วย นะครับจะเป็นการพบระหว่างรณชัยเจอกับคมเพชรนะครับซึ่งคู่นี้ก็จะชกในเวทพิกัด127ปอนด์เท่ากันนะครับรณชัยนะครับมวยตัวนี้เนี่ยเป็นมวยจังหวะฝีมือนะฝีมือครบเครื่องฝีมือจัดจ้านเลยนะครับวงนอกถอยดักสาดแข้งถอยดักต่อยหมัดดักถีบดักเตะดักฟันศอกดีนะครับส่วนวงในนะครับส่วนในมีไล่แขนตั้งแขนขวางหน้าค้ำเสียบค้ำแทงมีศอกสวนในระยะประชิดแล้วก็มีหลักมีเหลี่ยมมาช่วยมาเสริมนะครับแล้วเรามาดูที่คู่ชกนะครับคู่ชกในวันนี้เนี่ยจะเป็นทางด้านคมเพชรนะครับสำหรับเจ้าคมเพชรเนี่ยมวยตัวนี้เป็นมวยจังหวะฝีมือครับฝีมือครบเครื่อง นะครับวงนอกเดินเปิดเกมชนเดินเข้าหานะครับเดินเตะขาสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกหนักแรงนะครับส่วนวงในมีจับล็อกลัดมัดตีคล้องคอเด้งตีแข็งแกร่งแข็งแรงมีศอกสวนในระยะประชิดนะเป็นมวยที่ว่าลุกบูลุกสู้ถือว่าดุดันเลยนะครับมวยคู่นี้ก็ฝีมือด้วยกันทั้งคู่นะครับฝีมือด้วยกันทั้งคู่ไอแดงเนี่ยฝีมือทรงตั้งรับจับทางส่วนมุมน้ำเงินก็ฝีมือทรงเดินเข้าหาเปิดเกมชนนะครับคู่นี้ก็ฝีมือด้วยกันทั้งคู่นะครับคู่นี้นะครับตามทัศนวิเคราะห์วิจารณ์ของผมนะครับคู่นี้ผมออกชอบไปที่มุมแดงนะคู่นี้ผมออกชอบที่รณชัยชอบไปที่รณชัยนะครับผมมองว่าดูดีกว่าครับนะครับมองว่าได้เปรียบเรื่องฝีมือชั้นเชิงมวยดีกว่าจังหวะการออกอาวุธรวดเร็วกว่าอาวุธมวยหลากหลายกว่าหลักเหลี่ยมไม่คิวสมองมวยดีกว่าแล้วก็หน้าเสือตัวเงินตัวเล่นบรรยากาศแวดล้อมเนี่ยดูดีกว่าดูได้เปรียบนะครับตามนี้เลยครับพี่ๆตามนี้เลยนะครับสำหรับ4คู่ในวันนี้ที่ผมได้วิเคราะห์วิจารณ์ไปนะครับชอบเหมือนกันก็ตามมาแต่ถ้าไม่ชอบก็สวนได้ไม่ว่ากันนะครับย้ำกันอีกทีทวนกันอีกทีชอบเหมือนกันก็ตามมาแต่ถ้าไม่ชอบก็สวนได้ไม่ว่ากันนับ4คู่อาทิตย์นี้นะครับที่ผมชอบณเบื้องต้นย้ำอีกทีทวนกันอีกทีนะครับคู่แรกเกาะเต่าเพชรสมนึกกับเพชรสังวานสอกาแฟมวยไทยคู่ที่1ผมชอบน้ำเงินชอบไปที่เกาะเต่าชอบไปที่เพชรสังวาน นะครับคู่ที่2เดชภาคินกำนันจิรวัฒน์กับวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีคู่ที่2ผมชอบไปที่มุมแดงผมชอบไปที่เดชภาคินคู่ที่3เจ้าเสือใหญ่สเตชพันธ์กับโฟกัสแอดสันปาตอง คู่ที่3ผมชอบน้ำเงินผมชอบโฟกัส คู่ที่4รณชัยตอรามอินทรากับคมเพชรโชติบางแสน คู่ที่4ผมชอบแดงชอบไปที่รณชัย นะครับตามนี้ครับพี่ๆตามนี้ครับคู่แรกน้ำเงินคู่2แดงคู่3น้ำเงินแล้วก็คู่ที่4แดง ชอบเหมือนกันก็ตามมานะแต่ถ้าไม่ชอบก็สวนได้ไม่ว่ากันนะครับสุดท้ายนะครับสุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอฝากไว้อีกนิดนึงฝากไว้สำหรับมวยลายของผมด้วยนะครับคิดจะเล่นมวยตู้ยังไงก็ต้องคิดถึงสายสู้อีสานใต้เท่านั้นเล่นมวยตู้สู้เขาได้สบายๆสู้เขาได้สบายใจแน่นอนนะครับสนใจสมัครสมาชิกก็แอดมาตาม ID Line ตามที่ผมได้ขึ้นหน้าจอไว้เลยนะครับตามนี้เลยนะครับของเราก็ราคาเร็วข้อมูลแน่นบรรยากาศแวดล้อมหน้าเสือตัวเงินเราบอกทุกอย่างเราบอกชัดเจนแล้วก็ที่สำคัญเรามีทีเด็ดให้ท่านได้เล่นด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับมวยลายสายสู้อีสานใต้และก็ฝากไว้สำหรับไทเกอร์789ด้วยนะครับเว็บดีเว็บมาตรฐานเว็บเบอร์หนึ่งของวงการมวยไทยเว็บเบอร์หนึ่งของประเทศไทยในชั่วโมงนี้ต้องไทเกอร์789เท่านั้นสนใจสมัครสมาชิกนะครับสนใจสมัครสมาชิกก็ดูตามที่ผม ตามที่ผมได้ขึ้นหน้าจอไว้เลยนะครับจะมีทั้ง มี ID Line เนาะ @tg789 นะครับ @tg789 และอย่าลืมแจ้งแอดมินบอกว่าสายสู้อีสานใต้แนะนำมานะครับถ้าพี่ๆบอกว่าสายสู้อีสานใต้แนะนำมาและพี่ๆสมัครได้รบกวนพี่ๆส่ง user มาให้ผมทางแชทเพจหน่อยเดี๋ยวผมจะเช็คดูว่าใช่ user ที่ผมแนะนำไหมถ้าว่าใช่ user ที่ผมแนะนำจริงๆเดี๋ยวผมจะดึงพี่ๆเข้ากลุ่มรับทีเด็ดสั่งเบียร์รอฟรีๆเลยแล้วก็แค่นั้นยังไม่พอผมจะแจกเสื้อกีฬาฟรีๆผมจะแจกเสื้อกีฬาสวยๆให้พี่ๆคนละหนึ่งชุดด้วยฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับไทเกอร์789นะครับผมเซียนเด็ดคู่ขัน ทีมงานสายสู้อีสานใต้กล้ายืนยันแล้วก็กล้าการันตีให้ว่าเว็บนี้เล่นจริงจ่ายจริงแน่นอนนะครับการเงินมั่นคงฝากถอนไว้แล้วก็ที่สำคัญปลอดภัยแน่นอน 100% ต้องไทเกอร์789 เท่านั้นและอย่าลืมแจ้งแอดมินบอกว่าสายสู้อีสานใต้แนะนำมานะครับตามนี้เลยนะครับพี่ๆตามนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับสุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ทุกท่านที่ให้การติดตามนะครับที่ให้การติดตามและที่ ดูวิดีโอของผมจนจบนะครับผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับสำหรับอาทิตย์นี้ผมก็ขอสิ้นสุดการลงวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับเจอกันอีกที EP หน้าอาทิตย์หน้านะครับสำหรับวันนี้สำหรับอาทิตย์นี้ผมเซียนเด็ดคู่ขันทีมงานสายสู้สารใต้ขอกราบลาพี่ทุกท่านเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้เฮงขอให้รวยทุกท่านนะครับพี่ๆ